และในวันนี้นะคะคณะกรรมการการเลือกตั้งก็เตรียมที่จะพิจารณาคุณสมบัติความเป็นสสของนายจตุพรพรหมพันธ์เนื่องจาก อยู่ระหว่างการถูกคุมขังและไม่ได้ไปใช้สิทธิ์เมื่อวันที่ 3 กรกฎาคม ซึ่งอาจส่งผลให้สิ้นสุดความเป็นสมาชิกพรรคและต้องสิ้นสุดความเป็นสสด้วยค่ะ หลังจากคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ประกาศผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการแล้ววันนี้จะมีการประชุมหารือกันหลายเรื่องเกี่ยวกับการเลือกตั้งโดยหนึ่งในประเด็นที่จะพิจารณาก็คือกรณีการประกาศรับรองผลการเลือกตั้งของนายจตุพรพรหมพันธ์ ผู้สมัครสสแบบบัญชีรายชื่อลำดับที่ 8 พรรคเพื่อไทยที่แม้จะได้รับการเลือกตั้งแล้วแต่เนื่องจากอยู่ระหว่างการถูกคุมขังโดยหมายศาลอาญาและไม่ได้รับการประกันตัวให้ออกมาใช้สิทธิเลือกตั้งเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคมจึงอาจส่งผลให้ต้องสิ้นสภาพความเป็นสมาชิกพรรคการเมืองตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองพุทธศักราช 2550 มาตรา 20 วรรค 3 ประกอบด้วยมาตรา 8 วรรค 1 และมาตรา 19 ซึ่งจะมีผลให้ต้องสิ้นสุดความเป็นสสด้วยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 106 วรรค 4
ส่วนที่มีการยื่นคำร้องคัดค้านไม่ให้กกต.ประกาศรับรองผลการเลือกตั้งให้กับนายจตุพรนั้นครับ คุณสุทธิพลทวีชัยการเลขาธิการกกต.บอกว่าจากที่เคยมีปัญหาในอดีตกรณีของนายยงยุทธวิชัยดิษฐทางกกต.สามารถประกาศรับรองผู้สมัครสสแบบบัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองที่ได้รับเลือกตั้งแต่จะเว้นไว้เฉพาะผู้ที่มีปัญหาและถูกร้องคัดค้าน หลังจากนั้นเมื่อมีการตรวจสอบเรียบร้อยแล้วก็สามารถประกาศรับรองผลในภายหลังได้ครับ